เมื่อวานขายบังลมไปคัน
รถรถต่อพ่วงไหมพี่เนี่ย
ครับ
พ่วงข้างมาป่ะพี่เนี่ยคันนี้
คันไหน คันนี้ไม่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 พ่วงพี่
แกะดูป่ะเข้าไปตัว
ถือให้ล็อกคอคีย์หน่อยนึงนะ
ลองขี่ดู เพื่อความมั่นใจ
ความสบายใจ
คือจัดจอดอย่างเดียวจริง ขี่อย่างนี้ก็ไม่ไหลนะ
ถึงบ้านแล้วครับ
พร้อมหรือยังช่าง
ปวดหัวอยู่
เรียบร้อยแล้ว
ไม่